สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมา ทำหน้าที่ดำเนินรายการนอกสถานที่สักหน่อยหนึ่ง แต่ก็เป็นธรรมชาติ ที่เจดีย์วัดเขาสุกิมนะครับ พระมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ทว่าขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา แล้วก็ จะขอ นำเรียนนมัสการสัมภาษณ์ ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม ว่าในขณะนี้โดยทั่วๆไปแล้วที่วัดเขาสุกิมนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่ง ผู้ที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดเขาสุกิมปัจจุบันนี้ก็คือพระอธิการทองพูนทยาลุโกนะฮะ คิดว่าพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีส่วนหนึ่งก็คงจะยังไม่รู้จักท่าน และอีกหลายท่านก็รู้จักกันดี ในวันนี้เหตุที่ผมมาที่นี่เพื่อต้องการที่จะมารับทราบ ความคืบหน้าของ พระมหาเจดีย์แห่งนี้ว่าไปถึงไหนแล้วและภาพรวมๆโดยทั่วไปในขณะที่ได้มีเจ้าวาดมาประจำอยู่ที่นี่ใหม่และก็ได้ดำเนินการปรับปรุง ปรับรูปแบบปรับโครงสร้างหลายๆอย่างในวัดเขาสุกิมวันนี้จึงขอนมัสการกราบเรียนท่านเจ้าวาดวัดเขาสุกิมองค์ปัจจุบันฮะนมัสการครับ
เจริญพร
จริงๆแล้ว ชาวบ้านในละแวกนี้และประชาชนทั่วไปมักจะนิยม เรียก ท่านพ่อพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณ มักจะนิยมเรียกกันแบบไหนฮะ
เรียกหลวงพ่อเป็นส่วนมาก
โอ้ จะเป็นหลวงพ่อนะฮะ
เพราะอาตมาไม่มียศไม่มีตำแหน่ง
<laughs> ไม่มีเลยจ้ะ
เป็นหลวงพ่อธรรมดาธรรมดา
อ๋อครับเพราะฉะนั้นผมในฐานะผู้ดำเนินรายการก็ขออนุญาต เรียกว่า
หลวงพ่อ
หลวงพ่อนะฮะครับจริงๆแล้วหลวงพ่อณปัจจุบันนี้ อุปสมบทมากี่พรรษาแล้ว
อ๋อ มาอุปสมบทปี 2514
ฮะ
จนถึงทุกวันนี้ก็ จะ46 ปี
46 ปีแล้วนะโอ้เริ่มต้นมาจากที่วัดเขาสุกิมเลยป่ะหรือว่าไป
เจริญพร ใช่ใช่
จากที่นี่เลยนะฮะ
มาอยู่กับพระเดชพระคุณ หลวงปู่สมชายทิตาวิริโยเนี่ย
อ๋อครับ
ตั้งแต่ปี 2510
อืม
ไปไปมามารักษาศีล มาฟังธรรมะท่านเวลาบรรพะ
ครับ
ต่อจากนั้นไปก็ปี 2512 ก็เลยมาอยู่ประจำ
อ๋อ
มารับใช้ท่านอยู่2 ปี
ครับ
พอถึงปี 2514 ท่านก็ พิจารณาแล้วท่านก็บอกบวชเถอะ
อืม
ก็เลยให้บวช
ครับ บวชในบวชปี
ปี 2514
14 14นะฮะ
14
ครับครับ14ก็ถือว่าท่านก็
14
หลวงพ่อก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหลวงปู่สมชายมานะ
ก็ยังเป็นรุ่นสอง
ก็ <laughs> เรียกว่ารุ่นสองนะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองอีกนะฮะ
รุ่นสองนะ ยังมีรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งก็หลวงปู่คำพันธ์เจ้าวาดองค์แรก
โอ้ครับ
แล้วก็หลวงท่านอาจารย์คำพันธ์คำพิระยาโน
ครับ
อีกองค์หนึ่งแล้วก็ท่านอาจารย์แก้วท่านอาจารย์สมพงษ์
อืม อืม
ท่านอาจารย์บุญเตือนพวกนี้
ครับ
รุ่นหนึ่ง
ครับ
อาตมาเป็นรุ่นสอง
อ๋อแล้วถ้าท่านเจ้าคุณบุญหรือว่าพระญาณวิราชนี่รุ่นไหนฮะ
เจ้าคุณบุญอ่อนกว่าอาตมา2 ปี
อ๋ออ่อนกว่าอาตมาอีกนะอ่อนกว่าหลวงพ่ออีกนะฮะ
เป็นรุ่นน้องทีหนึ่ง แต่ถือว่าเป็นรุ่นสอง
ครับครับ
เป็นศิษย์รุ่นสอง
<laughs> ครับ
ก็ไล่เรียกกัน
อืมครับ
ไม่ห่างกันมากคือระหว่าง2 พรรษา ถ้าห่างกัน3 พรรษาไปแล้วนี่เรียกว่าอาสนะต่างกัน
ครับ แล้วก่อนที่จะมาเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเขาสุกิม ได้ท่านได้ จำพรรษาอยู่ที่วัดไหนฮะ
ก็แรกเริ่มเดิมทีก็บวชที่นี่ ได้ 4 พรรษา
อ๋อ ฮะ
พรรษาที่5ก็ไปอยู่ที่ เขาสมิง
อ๋อที่ตราดเนี่ยนะฮะ
ปีที่ ปีที่ 4จะเข้าปีที่5เนี่ยเลย
ครับ ฮะ
ประจำพรรษาที่วัดแสนตุ่ม เขาสมิงจังหวัดตราด
อืม
อยู่ที่นั่นซะ ได้9 ปี
ครับ
8 ปี 9 ปี
ครับ
พอปีที่9พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ให้มาอยู่เขาตะนกเนี่ยใกล้ๆวัดเนี่ยเขาตะนก อยู่พรรษาหนึ่งเสร็จแล้วท่านข้ามมาอยู่ ย้ายไปอยู่นนดินแดงใกล้ๆตรงเนี้ย
ใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ใกล้ๆกันห่างประมาณสัก4 กิโล
อืม
พออยู่ที่นี่ ก็ ผ่านมาอีกปีนึงก็ญาติโยมทั้งแสนตุ่มเขาก็ มานิมนต์มาขอหลวงปู่ บอกให้อาจารย์ทองพูนกลับไปอยู่แสนตุ่ม
อืม
หลวงปู่สมชายท่านก็เลยสั่งให้อาตมาให้กลับไป
อ๋อครับครับ
อยู่ที่นั่นอีกปีหนึ่ง ที่ท่านเจ้าคุณญาณวิราชที่เป็นเจ้าวาดตรงเนี้ย ท่าน อยู่บ้านกองโคอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านเป็นบ้านเกิดของท่านแล้วก็มีที่เจดีย์ร้างอยู่แห่งหนึ่ง
อืม
อายุประมาณ700
อืม
ปี ก็อยากจะสร้างเป็นวัดปฏิบัติ
อืม
ทีนี้ก็เลยมาขอร้องให้อาตมาเนี่ยไปช่วยหน่อย
อืม
เพราะว่าเห็นว่าอาตมานี่ ไม่ติดถิ่นไม่ติดที่
ครับ
ครูบาอาจารย์ใช้ไปไหนก็ไป
อืม
ไม่ดื้อไม่ดึงอะไร
ครับ
เป็นผู้ว่าง่ายทำนองนั่นแหละก็เลยไปช่วยท่านอยู่ สร้างวัด สร้างวัดกองโคอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
อืม
ไปอยู่ที่นั่นได้พักหนึ่ง กโยมทางอำเภอ คลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรก็เลยมานิมนต์ให้ไป อยู่วัดเด่นสะเดา ไปอยู่ที่นั่นสัก7 ปี
7 ปีเลยนะฮะโอ้ครับ
ใช่ พระเดชพระคุณหลวงสมชายท่านสั่งให้อยู่ที่นั่น แล้วว่าฉลองศรัทธาญาติโยมเขาเพราะเขามีความศรัทธาใน พระเดชพระคุณหลวงปู่สมชายมาก
แล้วเป็นวัดสาขาหรือเปล่าฮะ
ที่นั่นนะ เป็นวัดสาขาเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นวัดสาขาอยู่
อ๋อเป็นวัดสาขาด้วยนะฮะ อ๋อครับ
คือไปอยู่ตั้งแต่ยังไม่เป็นวัดโดยส่วนมาก
<laughs> เป็น
ไปอยู่เป็นแบบป่าๆไม่มีอะไรเลยงั้นนะ
อ่าฮะฮะ
อย่างแสนตุ่มเนี่ยก็ไปอยู่ขนาดว่าต้องเอา ไม้ละกำมาทำฟากนอน
อ๋อ
ปูนอนกันกลางกดอยู่ตามร่มไม้
ครับครับ ครับ
พอนานเข้านานเข้าก็มีญาติโยมไปช่วย พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านจะไปทอดกฐินพระป่าให้เป็นประจำ
ฮะ
ก็อยู่มาตั้งที่นั่นก็9 ปี
อืม
ที่คลองขุงนี่ก็เหมือนกัน คือคลองขุงนี่เกิดขึ้นวัดเด่นสะเดาที่จริงหมู่บ้านเด่นสะเดา ครั้งแรกจริงๆนั่นก็ เขาบวชลูกชายเอาลูกชายมาบวชที่ภูเขาสุกิม
ครับ
แล้วก็มาเยี่ยมลูกชายมาเห็นปฏิปทาหลวงปู่เข้าก็เกิด ศรัทธา อยากจะสร้างวัด ที่อำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
เราจะให้ลูกชายไปอยู่
นะฮะ
ก็เลยสร้างเอาศาลาชวนชาวบ้านมา มันมีที่อยู่ไม่กี่ไร่
อืม
สร้างมาตั้ง6 ปีหาพระยังไม่ได้
อืม
พอหาองค์ไหนที่จะ มีความเหมาะสมมีความสามารถก็ไม่ค่อยจะได้ ตอนสุดท้ายพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เลย สั่งให้อาตมานี่ไป
ครับ อืม
ก็เลยไปอยู่ที่นั่น ตอนนั้นอาตมาก็คิดว่าจะไม่อยู่ประจำที่ไหนหรอกจะไปเรื่อยๆ
ครับ
จำพรรษาที่นี่ปีหนึ่งปีหน้าก็จะไปวัดอื่นไปเรื่อยๆคือหมายว่าเราจะไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดว่างั้นนะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอไปถึงอยู่คลองขุงปีหนึ่งก็กลับมาที่ลพบุรีวัดเนคขมะ วิสุทธิ์ ไปเจอหลวงปู่เข้าท่านก็เลยทักอ้าว ท่านบอกมาทำไมล่ะ ทำไมไม่อยู่ฉลองศรัทธาเขาหน่อยเขามีศรัทธาจะสร้างวัด
อืม อ๋อครับ
อาตมาก็ต้องกลับไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
ไปอยู่ที่นั่นตั้ง7 ปี ทีนี้ทางเพชรบูรณ์
อืม
มีวัดอยู่วัดหนึ่งเป็นวัดถ้าจะว่าวัด ก็สร้างมานานนะแต่ปี07ทีนี้ไม่มีพระอยู่ประจำ มีแต่พระจร มาอยู่แค่3 เดือนออกพรรษาแล้วก็ไป
ครับ
มาอยู่แค่3 เดือนออกพรรษาแล้วก็ไป
ครับ
ชาวบ้านก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์มาก ในการที่จะขอพระที่นั่นที่นี่มาอยู่
ครับ
บางแห่งไปขอเขาก็ประชดประชัน ถ้าจะให้อาตมาไปเอาเครื่องบินมารับนะว่างั้น <laughs> เขาพูดประชดอย่างนั้นเขาไม่อยากมานะ
<laughs> อ๋อครับ ครับ
ตอนสุดท้าย พอดีหลวงปู่บุญมีท่านมรณภาพไป ญาติโยมก็ปรึกษากันมากราบเรียนหลวงปู่ ขอถวายวัดให้เป็นสาขาวัดเขา
อืม
หลวงปู่ก็เลย สั่งให้อาตมามาอีกนี่
ครับ
จากกำแพงเพชร7 ปีเข้ามาอยู่พุทธเตยนี่ตั้งแต่ปี
ครับ
จนกระทั่งกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ
35 จนถึง59มาอยู่ตั้ง20
ครับ
กว่าปี ก็ที่แรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้กลับมาวัดเขาสุกิมหรอก
ครับแล้ว
ใจมันก็นึกว่า มันก็เหมือนผลไม้เนี่ยพอมันหลุดออกจากขั้วแล้วมันก็ต้องเป็นต้นใหม่ไปเรื่อยประมาณคิดว่าอย่างนั้น
ครับ
เผอิญท่านเจ้าคุณ เกิดมาเสียซะอีกเจ้าคุณเจ้าวาดเสียขึ้นอีก
อ๋อ ครับ
อาตมาก็ตกใจเหมือนกันเพราะอายุมันไล่เลี่ยกัน
ครับ
ทำไมจะไปเร็วเหลือเกิน
ใช่
เพิ่งจะอายุ อะไร68แค่นี้เอง
ครับครับ
60 66 67นี่เองทำไมจะไปเร็วเหลือเกิน แล้วก็พูดคุยกันอยู่ดีๆเนี่ยธรรมดาธรรมดาปุ๊บปั๊บว่าเอาเสียแล้วมัน
ครับ
ใจมันก็เกิด คล้ายๆมันใจเสียนะมันใจเสียหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คิดว่า เราคงจะไปเหมือนกันแล้วเหมือนกัน มันเบื่ออาหารไปหมดเลย
อืม
เบื่ออาหารไปหมด
ครับ
แต่ว่าพอตอนถังมาก็ รักษาดีขึ้นดีขึ้น ทีนี้ ทางวัดเขาสุกิม
ครับ
ก็เลยนิมนต์ ทางคณะสงฆ์ทางญาติโยมก็เลยนิมนต์มาช่วยหน่อย
ครับ
เพราะวัดเขาสุกิมเราหาพระผู้ใหญ่ที่จะรู้จักระเบียบครูบาอาจารย์นั่นก็ไม่ค่อยมี
ครับ
โดยส่วนมากก็ละสัมละสายกันมันรู้จะ ยึดอะไรเป็นที่พึ่ง
ครับ
มาช่วยหน่อยเถอะเห็นว่าอาตมานี่
ครับ
ไปไหนก็ไปก็รักษาระเบียบครูบาอาจารย์ตลอดก็ไม่ได้ฝ่าฝืนอะไร
ครับ ครับและหลวงพ่อก็ยังปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่สมชายตลอดใช่ไหมฮะ
ก็แนวทางเดิม ไม่ฝ่าฝืนอะไรทั้งหมด
อ๋อ
ท่านไม่สวมรองเท้าอาตมาก็ไม่สวมรองเท้าเพราะความเคารพท่าน
อืม อ๋อ ครับ
ท่านไม่จับเงินจับทองอาตมาก็ไม่จับเงินจับทอง
ครับ
ท่านฉันในบาตรเป็นวัดถือธุดงควัตร เป็นวัดอันนี้ก็รักษามาตลอด
อืม
เพราะความเคารพในครูบาอาจารย์ท่าน
ครับ
คิดว่าก็มีแต่ระเบียบอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่จะรักษา คุณงามความดีเอาไว้ได้
ครับแล้วหลัง
ถ้าไม่มีระเบียบก็เหมือนซ่องโจร
ครับ
อาตมาก็คิดว่าอย่างนั้น
<laughs> หลังจากที่หลวงพ่อเข้ามารับตำแหน่งแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้ได้มีการ ปรับปรุง เข้าที่เข้าทางหรือยังฮะตอนนี้
ก็มาแล้วก็ขอตั้งเป็นคณะสงฆ์ขึ้นบริหาร
อ๋อเป็นคณะสงฆ์
ใช่อาตมาก็เพียงแต่เป็นประธานให้
ครับครับ
มีเรื่องมีราวอะไรก็ประชุมคณะสงฆ์กันตัดสินกันเป็นส่วนรวมเป็นประชามติ
อืม อืมครับ ครับ
ไม่ถืออภิสิทธิ์แบบตัดสินคนเดียว
ครับ
คณะสงฆ์ก็มีคณะสงฆ์ใหญ่เป็นมหาเถระ คืออายุท่าน40
อืม
กว่าพรรษาไปแล้วอาจารย์โอภาสอาจารย์ลันจวนที่อยู่ตามสาขานะให้มาตั้งเป็นที่ปรึกษา
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีคณะสงฆ์อยู่ภายในใน7 รูป
ครับ
คอยบริหารงานภายใน มีเรื่องมีราวอะไรตั้งแต่ก็มารายงานปรับปรุงแก้ไขกันปรึกษากัน
และคณะกรรมการนะฮะคณะกรรมการตอนนี้ ก็ลงตัวกันยังฮะคณะกรรมการที่ตั้งแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยฮะ
คณะกรรมการที่ตั้งเอาไว้ก็ประชุมกันบ่อยประชุมกันเกือบจะทุกเดือน
เหรอฮะ อ๋อครับครับ
วันพระที่ประชุมกัน แก้ปัญหากันไปเรื่อยๆ
<laughs> แล้วปัญหาที่ตามแก้อยู่ทุกวันนี้หมดหรือยังฮะ
มันก็มีนิดๆหน่อยๆไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่
อ๋อครับ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่โตเลยนะฮะ
พอเรายังรักยังสามัคคีกันอยู่ปัญหาอะไรมันก็ต้องแก้ได้
ครับคณะกรรมการของวัดนี่จะมีสักประมาณกี่ท่านฮะ
โห
เป็นร้อยไหมฮะ
รวมร้อยเหมือนกัน
<laughs> ปัจจุบันนี้ ก็มีใครเป็นประธานกรรมการ
กรรมการก็
เป็น
ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะ
ผู้ใหญ่ไก่
ครับ
หน้าวัดนี่แหละเป็นหมู่นี่แหละมันเถอะ
อ๋อก็จะรู้จักพื้นที่ดีแล้วจะสนิทสนมมาตั้งแต่หลวงปู่สมชาย
ใช่ใช่ใช่ต้องเอาคนพื้นที่เอาคนพื้นที่ที่จะเป็นกรรมการ
อืม อืม
ไปเอาคนข้างนอกเขาก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ครับแล้วเจ๊อิงบุญนะคนธรรมะธรรมโมเนี่ยอยู่กับวัดดูลูกศิษย์หลวงปู่สมชายมานานทำหน้าที่
เป็น หาเป็นเหรัญญิก
อ๋อดีดีดีฮะครับครับทำหน้าที่เหรัญญิก
เป็นเหรัญญิก มีความศรัทธาหลวงปู่มาก
ครับครับเห็นรู้สึกว่าศรัทธามาตั้งแต่หลวงปู่ยังอยู่นู่นนะฮะสมัยนู้นนะฮะ
ใช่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 
แล้วก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ลงตัวก็ต้องพยายามแก้ไขกันไปเนี่ยนะฮะ
ใช่ แก้ไขกันไป
ครับแล้ว
เพราะต่างคนต่างก็มีเจตนาดีทั้งนั้น
ครับ
แต่ทีนี้ว่าที่มีปัญหาเพราะมันไม่เข้าใจกัน
ครับ
คิดไปคนละแง่คนละทางไป
<laughs> ก็ถือว่าเป็นปกตินะวัดใหญ่ๆก็เจอปัญหาแบบนี้เยอะแยะนะฮะ
เป็นปกติเป็นปกติ สมัยหลวงปู่ก็เหมือนกันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเหมือนกับว่าให้เราคิดให้เราแก้
อ๋อครับครับ ครับ
เมื่อเราคิดเราแก้ได้มันก็เปิดเป็นปัญญาเป็นประสบการณ์
ครับ ครับ
สมัยหนึ่งอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านมีปัญหาเกิดขึ้นท่านแก้ยังไงเราก็จำเอามาใช้
ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์โดยส่วนมากท่านก็อาศัยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลเมื่อมีปัญหาขึ้นแล้วก็บัญญัติเป็นสิกขาบทออกมา
อืม
ก็มาจำกันไว้บัญญัติเอาไว้ต้องอาศัยปัญหาทั้งนั้น
ครับ
คือมีเหตุซะก่อนถึงจะตั้งเป็นระเบียบขึ้นมา
ครับถ้าจะคุณบุญนะพญานวิราชก็ได้ ทำพิธีแล้วก็ท่านไปสู่นิพพานเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เจริญพรเจริญพร
แต่ถ้าจะพูดถึงหลวงปู่สมชายตอนนี้ก็ ยังมีพี่น้องประชาชนญาติโยมมา ทำพิธี
มาเป็นประจำ
เป็นประจำทุกวัน
มานมัสการเป็นประจำ
มาตรการประจำแต่ว่าถ้าจะพูดถึงสวดพระอภิธรรมนี่ยังมีอยู่ไหมฮะ
มีทุกวันพระ
อ๋อทุก
ทุกวันพระยังมีการสวด
วันพระจากเดิมที่ศุกร์เสาร์อะไรนี่ไม่มีแล้วนะตอนนี้จะพอวันพระอย่างเดียว
ไม่มีแล้วตอนนี้มีแต่วันพระอย่างเดียว
อ๋อครับแต่ก็มากันมีเจ้าภาพเยอะแยะนะฮะ
ก็มีเจ้าภาพมีผู้รักษาศีลมั่ง คนไกลๆบางทีก็มีมั่ง
ครับครับ
เป็นประจำทุกวันพระ
และในช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนฟ้าตกลงมาเนี่ยยังมีญาติโยมเข้ามานมัสการหลวงปู่สมชายหรือว่ามานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเขาสุกิมนี่ ต่อเนื่องไหมฮะแล้วก็มากันเยอะไหมฮะ
ก็ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาเรื่อยๆ
อ๋อครับ
มา ทุกวันพระให้ทุกวันอาทิตย์
อืม อื
ช่วงสมัยช่วงที่เขาคิชกูฏนั่นก็มีมาเยอะ
ครับ
เพราะเขามาเที่ยวเขาคิชกูฏแล้วเขาก็มาพักที่วัดเขาสุกิม
อ๋อครับ
อันนั้นก็มากหน่อย
ครับแต่ตอนนี้หน้าผลไม้จะไม่มากด้วยเหรอ
ก็เริ่มก็มีมาเรื่อยๆก็ไม่มากถึงสมัยคิชกูฏ
อ๋อครับ ครับก็ทราบมาจากญาติโยมเห็นบอกว่าเมื่อวาน2 วันเนี่ยที่ก่อนที่ผมมาสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะมันตรงกับวันเปิดงานผลไม้ที่จันทบุรีก็บอกว่ามีญาติโยมมาที่วัดรถลาจอดกันเยอะหมด
เยอะเยอะเยอะมากันเยอะ
อ๋อครับ ก็ดีนะฮะจะได้มีผู้บริจาคเจดีย์จะได้เสร็จเร็วๆนะฮะ
ใช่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 
<laughs> ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมนะครับซึ่งท่านก็รับตำแหน่งมานานพอสมควรแล้วนะครับพระอธิการทองพูนทยาลุโกนะฮะ ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันถือว่าพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีก็เริ่มรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่สมชายทิตวิริโยอดีตเจ้าวาดวัดเขาสุกิม มา โดยตลอดแล้วก็ถือว่าท่านได้นำทิศทางแนวทางปฏิบัติของหลวงปู่สมชายมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ พระลูกวัด หรือพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในการปฏิบัติธรรม มีสมาธิในการถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับต่างก็เลื่อมใสศรัทธา ใน ความเป็น สงฆ์ของเจ้าวาด วัดเขาสุกิมองค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความพร้อมอย่าลืมนะครับวัดเขาสุกิมนั้นยังมีความจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้งบประมาณอีกเยอะในการที่จะสร้าง เจดีย์นะครับหรือ ว่ามหาเจดีย์เนี่ยนะครับให้แล้วเสร็จ โดยเร็วที่สุดทั้งนี้เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้นึกถึง บุญบารมีของหลวงปู่สมชายทิตวิริโยในโอกาสต่อๆไปด้วยวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันถัดไป ขอลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ